ว้าว ดูหมาป่านั่นสิ เท่ไหมเท่ไหมโคตรดุดัน และจริงๆแล้วคือมันมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Companion หรือสัตว์เลี้ยงสุดแรพวกนี้ ที่เพื่อสามารถทำได้จากการแข่งไก่บ้าน และบอกเลยว่าแข่งไก่บ้านนั้นสบายยิ่งกว่าแข่งไก่เดี่ยวหรือทีม เพราะว่ามันนับคะแนนเท่ากัน แต่ของรางวัลนั้นตันอยู่ที่ PK7 หรือแค่ 300 คะแนนเท่านั้น ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าเราก็มีสิทธิ์พลาดได้ค่อนข้างเยอะ หรือเล่นเฉลี่ยละไม่ต้องเยอะมากต่อตาประมาณ 30 คะแนนต่อตาได้ใน 10 ตา คือแบบง่ายนะ ไม่ยากนะ อย่างเช่นเนี่ย โอเค ผมอาจจะเล่นดุไปหน่อยในบางช่วง เพราะว่าก็แฟนผมไม่ยอมนะ นางบอกไม่อยากยอมก็โอเคโอเค ก็เล่นให้ก็ได้ จริงๆไอเนี่ยไอรอบที่ PK3 เนี่ยไม่คุ้มมากๆนะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้แบบความคุ้มค่านะ อันนี้ไม่คุ้มปล่อยแพ้ไปเลย แล้วค่อยไปเล่นรอบถัดไปดีกว่า เพราะเมื่อเราแพ้ปุ๊บเราก็จะเจอกับคนที่ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ค่อนข้างการันตีตั้งแต่รอบที่ 6 แล้วนะครับ ที่เหลือก็คือสามารถปล่อยแพ้แบบคำนวณได้เลยใน4รอบสุดท้ายว่าต้องแพ้ด้วยคะแนนเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราชนะขึ้นมาสักรอบนึงจริงๆ ก็ถือว่าได้หมาป่าทันที เนี่ยผมก็ได้ครบเลย และใช่ในเมื่อเราได้เหรียญบ้านมาด้วยนะครับ <laughs> ฮ่า ID แฟนผม สุ่มสักหน่อยดีกว่า เอาอันไหนดีวะ เอารถม้าดีไหมเอารถม้าดีกว่า ประตูช่างมันแล้วกันรถม้าน่าจะคูลกว่าเยอะ <laughs> แต่เผื่อใครถามเกี่ยวกับตารางแต่ผมขึ้นให้นะ จริงๆก็แปะไว้ให้ตลอดอยู่แล้วแหละ ในหลายๆคลิป แต่ก็ใครที่อยากได้อีกก็เอาไปเลย skip ดีกว่าแฮะ ก็โอเค โอ้ยมือลื่น เนี่ยก็โอเค อีก2รอบอีก2รอบ
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี
ไหนจะได้หมาสุดเท่แล้วก็ยังได้สุ่มฟรีอีกนะเนี่ยก็ถือว่าไม่แย่นะ แถมไก่บ้านยังราคาถูกกว่าไก่เดี่ยวและไก่ทีมถึงครึ่งหนึ่งด้วยนะครับ มันก็เลยค่อนข้างดี ผมเสียไปประมาณ 6K ไหมประมาณนั้นเพื่อที่จะเอาตัน จริงๆมันควรเสียได้น้อยกว่านั้นว่าผมไปฝืนเล่นรอบหนึ่งด้วยแหละ ก็ถ้าให้ตีกลมๆนะครับก็น่าจะประมาณ 3-4K ก็ได้แหละสำหรับสัตว์เลี้ยงสุด rare นะ แต่ก็ไม่รู้จะ rare ถึงเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาวนกลับมาหรือเปล่า แต่ที่รู้ก็คือนะตอนนั้นก็ได้จากการแข่งบ้านเท่านั้น แล้วทำไมของแดงไม่ออกเลย ไม่ได้นะ Oh no อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค แค่ชิ้นเดียวก็โอเคแล้วจริงๆไม่งั้นผมก็ได้แต่หวังว่านางจะเบ็ดคลิปนี้ เอ้าไม่โอ้อย่างน้อยก็ได้ประตูเยอะนะ โอเค ดูไม่ดีเลย เร็วร้ายกว่าเดิม ไม่ จบสวยๆได้ไหม เขาร้องล่ะ อ๋อดูไม่ดีเลยดูไม่ดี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 อ๋อ ยำแย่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 เฮ้ยขอร้องละช่วยแก้มือให้ทีเถอะ เฮ้อ เอ้า เตรียมโดนด่าได้เลยผมเนี่ย